เอาสูมันสิปีใหม่แล้วสูบ่ไปซ้อมข้อหวะ
บ่
เอาสูคือสิบ่ไปมันสิบ่ทันเขาเด้
บ่มีเงิน
โอ้ยนี่เอาเอาเอาคันบ่มีเงินสิให้นี่พันหนึ่ง
แม่นแล้วเงินเจ้าเนาะ
เออบ่แม่นเงินเฮาเนาะ
เอาก็เงินกูอยู่แต่ว่ากูสิให้สูไปกินปีใหม่สูบ่เอาวะ
เอาแล้ว
เอาแล้วเนาะไปไปให้อีหลีติ
ให้อีหลีเดี๋ยวสูน่ะไปกินโลดเด้อตุกมื้อแลงสูค่อยมาเด้อสูไป
อันใด
เอา
ซ้อมโลดสูสิไปซ้อมข้ออยู่ไสสูก็ไปโลดเด้อใช้เงินบ่เบิดสูอย่ามาเด้อ
ป๊าดจิถั่วมันเป็นอีหยังวะ
เออ เออไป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 สูน่ะไป
แปลกๆเว้ย
แปลกเด้อ
บ่แปลกดอกไปไปไปจะไปโลดสูน่ะจะไปอย่าฟ้าวมาง่ายเด้อ
เอ้า
สุขสันต์
เฒ่า
เอาปิดให้หยังอะ
ปิดหน้าต่างตัวมื้อนี้น้องบ่อยู่เฮ็ดอิหยังก็สะดวกมื้อนี้น่ะ
บ่
เออ
งั้นสั่นกับปูพาเลยเนาะ
ปูเฮ็ดหยังอุ้ยอุ้ยอุ้ยมื้อนี้เป็นใกล้มื้อสิปีใหม่แล้วเออทางสะดวกน้องก็บ่อยู่
<laughs> ใกล้แล้วตัว <laughs>
เจ้าจำได้บ่ว่ามื้อปีใหม่ปีแรกที่ว่าเราคบกันนั่นน่ะ
เออ
เราเฮ็ดอิหยังกันเฒ่า
ปิ้งของจีคือเจ้าจีถ้าใครแซ่บแซ่บเลยเจ้าเฮ็ดแถลง
ข่อยบ่แม่นจั่งซั้นบ่ได้หมายถึงจั่งซั้นเราเฮ็ดอิหยังกันแบบผู้บ่าวผู้สาวเขาเฮ็ดกันแหม
โอ้เวียนเทียน
ว้ายผู้ใดมันสิไปเวียนเทียนมื้อออกมื้ออั่นปีใหม่เนาะเดี๋ยวนี้นะ
เอา
คิดดีๆแหมเฒ่าคิดดีๆสองคนอยู่นำกันนะอิหยัง
โอ้ ย
ที่เราอยู่กันมื้อนั้นน่ะ
กินหมูกระทะ
หมูกระทะหาตำมันยังบ่เคยกินจักเทื่อบ่คิดดีๆเฒ่าคิดดีๆ
มื้อนั้นวะ
สองคนกันมื้อนั้นนะ
โอ้จังซี่วะ
เออ
เขาเอาปูมากี้ปูปูหน้าน่ะช่วงนั้นหนามันมันนี่
ปูนาอิหยังมันสิมามีช่วงนี้
อุ้ยก็ขุด
มันหายากคือหยังมันต้องไปขุด
ก็ไปขุดตัวก็ไปขุด
อุ้ยอุ้ยคิดดีๆไหมคิดดีๆคิดเห็นหน้าเมียตอนนั้นเป็นแบบจั่งใดแบบเห็นแล้วจั่งซี้นะ
ที่เจ้าไปเสริมข้างไหมเห็นบ่ที่ข่อยเฮ็ดจังซี่จึ๊ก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 สิ
อุ้ยอุ้ยเสริมข้างเสริมข้างสิศูนย์นะบัดเนี่ยคิดนะแม่เดี๋ยวนี้
ก็คือคือ
ห่วย
ก็คือเลย
ตะกี้มันคือคิดเป็นอยู่เดี๋ยวนี้มันคือคิดบ่เป็น
มันเฒ่า
อุ้ยอุ้ยเฒ่าตายนี่แม่งกูศูนย์บ่เฮ็ดหยังแม่มันล่ะ
เอา
ตายอยู่นี่ล่ะเฒ่าตายอยู่นี่ล่ะ
บ่คิดอีกตัวบ่คิดอีกไหมบ่